สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการฟื้นฟูนะครับ การฟื้นฟูร่างกายเนี่ยหลัง พวก เราวิ่ง speed work นะครับ เช่น interval tempo หรือจะเป็นพวก long run ทั้งหลายนะครับ สาม อย่างนี้หรือว่าจะอาจจะมีพวก weight training ที่หนักๆ อะไรอย่างนี้นะครับ สามารถใช้ได้หมดนะครับ ตามตามคอนเซปต์ของผมเองเนี่ยของ Run EZ เองเนี่ยเวลาวิ่งฟื้นฟูเนี่ย มันจะเป็นการวิ่งหลังจากวันที่เราวิ่งหนักมานะครับ เพราะว่าหลังวิ่งหนักเนี่ยทุกคนน่าจะรู้สึกตัวได้ว่าอาจจะมีตึงๆขาตึงๆร่างกายนะครับ รู้สึกร่างกายอ่อนล้า วิธีการที่จะฟื้นฟูได้ได้ดีเนี่ย ไม่แนะนำให้พักนะครับ เพราะว่า ให้คิดง่ายๆอย่างนี้ครับ คือพอเราวิ่งหนักมาเนี่ยร่างกายมีการกระแทก มีแรงกระแทกสูงเกิดขึ้นนะครับ ร่างกายอาจจะเสียหายอยู่นะครับ ต้องการการซ่อมแซม ถ้าคุณหยุดพัก หัวใจคุณก็จะเต้นปกติ สมมุติว่าเต้นไม่เกินร้อยละถูกไหมเพราะฉะนั้นการนำสารอาหารหรือว่า พวกโปรตีนพวกอะไรเนี่ยไปเพื่อไปซ่อมแซมไอ้ส่วนที่เสียหายอยู่เนี่ย มันก็ด้วย rate หัวใจที่ไม่เกินร้อยนะร้อยครั้งต่อนาที อัตรา flow ของเลือดก็ต่ำถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเรามาวิ่งโซนสอง หรือโซนหนึ่งแบบต่ำๆต่ำๆมากๆเลยนะครับ มันก็จะช่วยให้อัตราหัวใจหัวใจเราอาจจะเต้นอยู่ที่ประมาณสักร้อยยี่สิบ ถูกป่ะครับ ถ้าเทียบกับปกติเนี่ย ถ้าเราพักเฉยๆ หัวใจอาจจะเต้นอยู่แถวๆหกสิบนะครับ แต่พอเรามาวิ่งเนี่ย หัวใจเราขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับว่าเลือดมีการไหลเวียน ได้เร็วขึ้นหนึ่งเท่าตัว นั่นหมายความว่าคุณร่างกายคุณก็เอา อ่าพวกสารอาหารพวกโปรตีนเนี่ยไปซ่อมแซม หนึ่งเท่าตัวเหมือนกันถูกไหม ถูกไหมคิดง่ายๆอย่าไปคิดเยอะนะครับหลักการง่ายๆมีแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถ้าสังเกตดีๆอย่างพวกนักแข่งระดับโลกเองเนี่ยเวลาเขาแข่งเสร็จ วันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาจะไม่หยุด เขาจะไปบอกว่าวิ่ง jog คลายกรดบางคนก็จะใช้คำว่า jog คลายกรดวิ่งคลายกรดจริงๆมันไม่ใช่วิ่งคลายกรดหรอกครับกรดมันมันน่าจะเคลียร์กันเกือบหมดแล้วแต่ว่าวิ่งตรงนี้เพื่อเป็นการฟื้นฟูร่างกายก็คือนำสารอาหารไปซ่อมแซมในส่วนที่ เสียหายนะครับเพื่อเพื่อให้ร่างกายกลับคืนมา แต่ในส่วนของผมเองเนี่ย ผมก็จะแนะนำลูกศิษย์ให้ไปวิ่งเขาเรียกโซนสองรอบขาสูง ให้หัวใจต่ำ นะครับส่วนใหญ่ผมก็จะกำหนดคร่าวๆง่ายๆเลยก็คือคิดง่ายๆคือให้หัวใจเต้นน้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ครั้งต่อนาทีอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าๆพอซึ่ง ถ้าหัวใจประมาณเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยผมการันตีเลยคนส่วนใหญ่ที่วิ่งด้วยเรทหัวใจเนี่ยจะรู้สึกแบบเหมือนไม่เหนื่อยสบายๆถูกไหมฮะอันนั้นอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองก็คือว่าคุณต้องวิ่งด้วยรอบขาสูงรอบขาสูงคืออะไรคือวิ่งด้วย เอ่อรอบขาเนี่ยอย่างที่ผมใช้อยู่ผมใช้ประมาณหนึ่งร้อยเก้า สิบ เนาะแต่แต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน ถ้าเป็นคนที่รอบขาจัดอยู่แล้ว คือวิ่งปกติคุณก็วิ่งรอบขา หนึ่งร้อยแปดสิบ อย่างเงี้ย คุณควรจะเพิ่มรอบขาเข้าไปอีก คือสมมุติว่าปกติวิ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ คุณควรจะใช้รอบขาในการฟื้นฟูเนี่ยคือ สองร้อย หรือ สองร้อยยี่สิบ หรือ สองร้อยสิบ แถวๆนั้นนะฮะ อย่างผมเนี่ย ผมปกติผมจะวิ่งอยู่รอบขาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอผมมาวิ่งรอบขาสูงผมก็ใช้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็ถือว่ามีการเพิ่มแล้ว ตรงนี้มีประโยชน์ยังไง พอเราเพิ่มรอบขาเยอะๆเนี่ยเพื่อให้หัวใจไม่ ไม่เต้นสูง คือรอบขาเยอะๆ หัวใจไม่เต้นสูง นั่นหมายความว่าคุณต้องก้าวสั้นมากๆ ก้าวสั้นยิกๆๆๆถูกไหม แล้วตัวคุณจะไม่ลอยสูง ตัวมันจะไม่โดด เพราะว่าถ้าเกิดตัวคุณโดดเนี่ย คุณจะเพิ่มรอบขาไม่ได้ คือมันเป็นธรรมชาติของคนเลยว่า ถ้าคุณวิ่งรอบขาสูงเมื่อไหร่ ตัวคุณจะโดดน้อยลง เพราะว่า ถ้าโดดสูงเนี่ย มันไม่ทัน เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องวิ่งให้ก้าวสั้น ซอย ยิบมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งประเด็นที่หนึ่งคืออย่างที่ผมบอกก็คือว่าเลือดมันไหลเวียนดีขึ้น มันเอาสารอาหารไปซ่อมได้มากขึ้นนะฮะคุณลอยต่ำนะครับ คุณลอยต่ำแรงกระแทกต่ำเพราะฉะนั้นไม่เกิดความเสียหายเพิ่มเติม ถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดคุณไปวิ่ง รอบขา ปกติตัวคุณลอยสูง สมมติเป็นคนลอยสูงอยู่แล้วมีมันก็มีแรงกระแทกทำให้ร่างกายแทนที่จะฟื้นฟูได้ดีมากกว่า คุณก็ต้องมาซ่อมไอ้ส่วนที่วันนี้คุณเสียเพิ่มอีกเพราะว่ามันมีแรงกระแทกถูกไหมเพราะฉะนั้น คุณต้องวิ่งรอบขาสูงเพื่อให้ตัวลอยต่ำนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย แล้วก็ วิ่งให้หัวใจไม่สูงเกินไปนะครับ ถ้าว่าหัวใจสูงปุ๊บเนี่ยมันมันจะไม่ใช่ละ มันจะไม่ใช่โซนสองละมันจะมันจะเริ่มพังร่างกายแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสองประเด็นแค่นี้เองง่ายๆ ลองดูครับ เพราะว่าอย่างปกติผมวิ่งอย่างเงี้ยสมมุติว่าผมตึงๆเข่ารู้สึกมีปัญหาที่เข่า พอผมวิ่งเนี่ยผมจะรู้สึกได้ทันทีเลยหลังวิ่งว่าเฮ้ยเข่าเราเบาขึ้นไอ้ที่เคยตึงๆเจ็บๆมันจะหายไปเองเลย โดยธรรมชาติเลยครับ เนี่ยคือ คือใครลองไปวิ่งแล้วจะเห็นภาพได้ชัดเจนเลย อย่างผมเองเนี่ยเวลาวิ่งลอยสูงเนี่ยถ้าวิ่งรอบขาสูงเนี่ยผมจะลอยแค่ประมาณไม่ถึงห้าเซน นะครับ แค่นั้นเอง อย่างบางน้องบางคนวิ่งเนี่ยสองเซน ลองไปดูครับ อันนี้เป็นเทคนิคในการฟื้นฟูของของ คอนเซปต์ของ เพจ Run Easy นะครับ ก็ลองไปฝึกกันดูครับ รับรองหายชัวร์ <laughs> แต่ถ้าไม่หายก็แล้วแต่บุคคลเนาะ บางทีมันอาจจะไม่ไม่ไม่ได้เหมือนกันเสมอไป วันนี้ก็ ขอแชร์เทคนิคแค่นี้แล้วกันครับไปครับสวัสดีครับ